สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับกับช่วงเวลาแห่งความสุข ต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่ 2024 และในวันนี้ครับตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งใน YouTube และในแฟนเพจของ Holysai อยากให้ทางเราเปรียบเทียบระหว่าง BGVP Scale Pro และ Ziigaat NUO หูฟัง In-Ear Monitor ทั้ง 2 รุ่น ว่ามีจุดเด่นและน่าสนใจยังไงบ้าง หากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปดูด้วยกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาเริ่มทำความรู้จักกับ BGVP Scale Pro และ Ziigaat NUO กันก่อนนะครับ โดยทั้ง 2 รุ่นครับ จะเป็นหูฟังแนว In-Ear Monitor ที่รองรับการเปลี่ยนสายได้ทั้งคู่ แต่จุดที่น่าสนใจและมีความแตกต่างกันก็คือ ตัว driver ภายในหูฟังที่มีความแตกต่างกัน นั่นคือ BGVP Scale Pro จะใช้ Driver Dynamic และ Driver BA ส่วน Ziigaat NUO จะใช้ Driver Dynamic เพียงตัวเดียว ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะมีคำถามว่า Driver มากกว่า 1 ตัวก็ดีสิครับ เอาจริงๆแล้วก็ไม่เสมอไปครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้ว แนวเสียงจะขึ้นอยู่กับการปรับจูนเสียงของผู้ผลิตแบรนด์นั้นๆทำให้หูฟังในแต่ละรุ่นมีเอกลักษณ์เสียงเฉพาะตัว อย่างเช่น Ziigaat NUO ที่เป็น Driver Dynamic เดียว ที่ทาง Ziigaat ได้ปรับจูน ให้มีความโดดเด่นในเรื่องของย่านเบสที่มีความกระชับฟังสนุกเข้าถึงง่าย ซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นของ Driver Dynamic อยู่แล้ว แถมยังทำการปรับจูนเสียงในย่านแหลมและเสียงร้อง ให้มีความสมดุลและเข้ากันกับย่านเบสได้เป็นอย่างดีทำให้รองรับการฟังเพลงได้แทบทุกแนว โดยในส่วนของ BGVP Scale Pro ที่เลือกใช้ Driver Dynamic และ Driver BA ทำงานร่วมกัน จนได้เนื้อเบสที่มีความนุ่มนวล มีการคืนตัวอย่างมีจังหวะ dynamic ของกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างดี และยิ่งการปรับจูนของ Driver BA จากทาง BGVP ที่จะ up level รายละเอียดของเสียงย่านแหลมและเสียงร้อง ขับเสียงออกมาได้อย่างโดดเด่น แถมเวทีเสียงมีความกว้าง ได้มิติอย่างเป็นธรรมชาติ มีความโอบล้อม แยกมิติของเสียงได้อย่างชัดเจน เรียกได้ว่าตอบโจทย์กับเพื่อนๆ ที่มองหาหูฟังที่เน้นรายละเอียดของเนื้อเสียง แถมยังเอาไปใช้งานในส่วนของมอนิเตอร์เสียงได้อีกด้วย ซึ่งถ้าจะให้ผมฟันธงทั้ง 2 รุ่นนี้ ระหว่าง BGVP Scale Pro และ Ziigaat NUO ที่เป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor ในราคาหลักร้อย ที่มีแนวเสียงแตกต่างกันอย่างชัดเจน ซึ่งหากเพื่อนๆ ชอบฟังเพลงที่มีจังหวะกระชับ แนวเบสที่แบบโจ๊ะโจ๊ะแน่นๆ ฟังสนุก Ziigaat NUO จะเป็นหูฟังที่ตอบโจทย์เพื่อนๆ ได้ดีเลยทีเดียว แต่ถ้าเพื่อนๆ นะครับต้องการชุดหูฟังที่เน้นรายละเอียดของเนื้อเสียง เสียงร้องที่ฉ่ำๆหวาน รายละเอียดของเสียงแหลมที่มีประกาย เวทีเสียงที่กว้างมีมิติ BGVP Scale Pro จะตอบโจทย์เพื่อนๆ ได้ดีที่สุด ในงบหูฟังราคาหลักร้อย ที่สามารถกระโดดเทียบหูฟังราคาหลักพันได้เลยทีเดียว และนอกเหนือจากการฟังเพลง เพื่อนๆ หลายคนถามว่าระหว่างใช้ดูหนังกับเล่นเกม 2 รุ่นนี้ตัวไหนน่าสนใจมากกว่ากัน โดยส่วนตัวนะครับผมต้องบอกว่าจุดเด่นของ BGVP Scale ที่สามารถดึงรายละเอียดเสียงออกมาได้อย่างหมดจด รวมไปถึงเวทีเสียงที่มีความกว้างทำให้การนำไปใช้เล่นเกม สามารถสัมผัสถึงบรรยากาศโดยรอบของตัวเกมได้อย่างชัดเจน จะใช้เล่นเกมผ่านมือถือ หรือเครื่องเล่นเกมคอนโซล ก็สามารถดึงรายละเอียดเสียงออกมาได้อย่างมีมิติ ไม่ว่าจะเล่นเกมแบบ First Person หรือเกมประเภทอื่นๆ ก็รองรับการใช้งานได้อย่างสบายๆ ซึ่งเมื่อเทียบกับทาง Ziigaat NUO จะให้ dynamic ในการดูหนังและภาพยนตร์ได้ดีกว่า ยิ่งประเภทหนังแอคชั่นยิ่งจะเพิ่มอรรถรสในการดูหนังได้เป็นอย่างดี หากเพื่อนๆสนใจหูฟังทั้ง 2 รุ่นนี้ สามารถ inbox มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากทีมงานของพวกเราได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai ถูกใจหูฟังตัวไหนกันบ้างหรือเปล่า หรืออยากให้เราเอารุ่นไหนมาจับชนกันอีก คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบเทปแนวนี้ เราจะกลับมาจับชนรุ่นต่อรุ่น ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้ง ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการฟังเพลง เจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ